ระวัง
โอ้โหเฮียมันฮิว
อื้อหือไอ้เหี้ย
อื้อหือไอ้เฮียมันทุ่มโป่งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยดันโดนกูอีก อ๋อ อ๋อจีนี่ กูวาร์ปกลับกันไม่กลับเลย
อ่ะ
เอาเอาดอนดอนดอนมาไหมจ๊ะดอน อีดอนมาไหม
กูไม่มีอันตีนะเว้ย ถอยถอยมาถอยมา
ถอยถอยถอย
โอ้โห
ล้มมึงโดนล้มโดนล้มโดนล้มโดน
ชิบหายละ ได้เลย
กูโดนเหรอ
รีเฟชเชอร์
ไอ้ เอา เอาตามกูมาไอ้สัตว์ <laughs> ไม่ได้ขยับไอ้สัตว์ กูว่าแม่งมาสี่ว่ะ
อัลติเมทเอาแล้วเว้ย ปิงกดไปกดเกาะ
กดแล้วกดมาแล้วกดมาแล้ว
กูดันคีบกลางไปเลยดีกว่า
กูไม่สนใจกูตีป้อมอย่างเดียวไอ้สัตว์ <laughs> กูไม่สนใจกูตีป้อมอย่างเดียวไอ้สัตว์กูถึก <laughs> กูไม่สนใจกูตีป้อมอย่างเดียวไอ้เหี้ย
ไอ้สัตว์ อ้าว
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยเล่นเก่งชิบหาย
สัตว์กู ไอ้สัตว์กูรีเวเชอร์ตีบ้านเลยไอ้สัตว์
กูเห็นแล้วมึงตีบ้านกูก็ล็อกเสร็จปุ๊บกูตีบ้านเลยเหี้ยกูไม่ให้แม่งมาไอ้สัตว์ แม่งเคืองเชื่อผมว่ามันเคืองไอ้สัตว์ เหี้ยเกมเกมดำแต่ดันบ้านไม่ยอมดันบ้านนะสัตว์
ไอ้ เหี้ย มันดันไม่ได้มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นหลายรอบแล้วมันขึ้นไม่ได้
ขึ้นยากโอ้ยเหี้ยมาสองสองไอ้สัตว์
เฮ้ยสองสองไอ้เหี้ย